Shangri-La Dialogue ค่ะ เวทีการประชุมความมั่นคงระดับสูงสุดในอินโด-แปซิฟิก เวทีแห่งนี้เนี่ยไม่ได้ถูกจับตามองแค่เฉพาะฟอรัมด้านความมั่นคงเท่านั้นนะคะ แต่ด้วยเนื้อหาแล้วก็องค์ประกอบในปีนี้ที่บ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในระบบความมั่นคงของโลก และปีนี้น่าสนใจค่ะ เพราะว่ามีการเดบิวต์ครั้งแรกของรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐอย่างพีท เฮกเซธรวมไปถึงสุนทรพจน์ครั้งแรกของประธานาธิบดีมาครงจากฝรั่งเศสในฐานะตัวแทนของยุโรป เวทีนี้จึงกลายเป็นหมุดหมายสำคัญในการประเมินจุดยืนของโลกเสรี รวมไปถึงการวางตำแหน่งใหม่ของผู้เล่นแต่ละประเทศในอินโด-แปซิฟิก จะมีวาระอะไรที่คาดว่าน่าจะได้รับการพูดคุยในเวทีแห่งนี้บ้าง ติดตามกันค่ะ การประชุม International Institute for Strategic Studies หรือว่า IISS Shangri-La Dialogue ครั้งที่ 22 ค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้ ณ ประเทศสิงคโปร์ การประชุมในเวทีนี้นะคะ ก็คือการหารือด้านความมั่นคงที่สำคัญที่สุดในเอเชีย ซึ่งจัดโดยสถาบัน IISS นั่นเอง ครั้งนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ค่ะที่เอ็มมานูเอล
Du président Poutine,
มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศส
je crois que je suis sûr même
จะกล่าวสุนทรพจน์เปิดเวที Shangri-La Dialogue ด้วย
que le président Trump, soucieux de la crédibilité
ฝรั่งเศสเนี่ยมีดินแดนพ้นทะเลในมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก เป็นประเทศแรกในยุโรปนะคะ ที่ประกาศยุทธศาสตร์อินโด-แปซิฟิกอย่างเป็นทางการ มาครงจึงถูกจับตามองว่าจะใช้เวทีนี้แสดงบทบาทสะพาน เชื่อมระหว่างเอเชียกับยุโรป ท่ามกลางการแบ่งขั้วของโลกที่ชัดเจนยิ่งขึ้น บทวิเคราะห์จากสถาบัน IISS เนี่ยคาดว่ามาครงค่ะจะเน้นย้ำการปกป้องกติกาสากล เสรีภาพในการเดินเรือ และการส่งเสริมพหุภาคี ในขณะที่จะหลีกเลี่ยงการเลือกข้างในการแข่งขันกัน ระหว่างสองมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีน ทั้งหมดนี้ก็ล้วนสะท้อน
Des États-Unis d'Amérique
บทบาทของยุโรป
va réagir.
และก็ของตัวมาครงเองนะคะ
Parce qu'en fait, la proposition de rencontre à haut niveau, ce sont des propositions américaines.
ที่ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจน แล้ว ว่าต้องการจะเป็นพันธมิตรแบบไม่มีเงื่อนไข แอบแฝง
Elles sont importantes.
ส่วนอีกหนึ่งคนสำคัญที่จะมาปรากฏตัวในเวทีนี้เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือพีท เฮกเซตนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมจากสหรัฐค่ะ เขาจะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ใหญ่ในวันเสาร์ที่ 1 มิถุนายนนี้ ซึ่งจะมีรัฐมนตรีกลาโหม ผู้บัญชาการทหารระดับสูง นักการทูตและเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงจากทั่วโลกเข้าร่วมค่ะ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อเนี่ยนะคะ บอกกับ South China Morning Post ค่ะว่า
The previous
ตัวของรัฐมนตรีเฮกเซตเนี่ยเขาจะใช้เวทีนี้ ค่ะ
Somewhat about pivoting.
เพื่อชี้ให้พันธมิตรในเอเชียเห็นว่าสหรัฐเนี่ยคือพันธมิตรที่ดีกว่า
But all the Biden administration
คือพันธมิตรที่ไว้ใจได้มากกว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีน
We're calling it
ซึ่งสาระ สำคัญของคำกล่าวนี้ก็คือการเน้นย้ำพันธมิตรที่เชื่อถือได้
the first and free U.S.
ในโลกที่กำลังเผชิญความท้าทาย จากการเลือกข้างระหว่างขั้วมหาอำนาจ
military.
นอกจากนี้นะคะก็คาดว่าเฮกเซตเนี่ยเขาน่าจะคุยถึงเรื่องกรอบยุทธศาสตร์การป้องปรามหรือว่า deterrence แล้วก็การสร้างพันธมิตรที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น คาดว่าจะมีการเน้นบทบาทของสหรัฐในการขยายความร่วมมือด้านความมั่นคง พัฒนาเครือข่ายระบบป้องกันขีปนาวุธ โดยเฉพาะกับเมกะโปรเจกต์ล่าสุดที่ชื่อว่า Golden Dome ซึ่งเป็นความร่วมมือเชิงพหุภาคีที่สหรัฐผลักดันและภูมิใจนำเสนอ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบทั้งจากในโลกและนอกโลก แต่ว่า Golden Dome นี้นะคะที่สหรัฐบอกว่าเป็นเกราะป้องกันภัยเชิงยุทธศาสตร์สำหรับพันธมิตรในภูมิภาค ตอนนี้กำลังเผชิญแรงต่อต้านจากจีนอย่างชัดเจน และคาดว่าจะเป็นประเด็นร้อนหลังฉากของการหารือในเวทีปีนี้ด้วย ซึ่งบทวิเคราะห์จาก Reuters เนี่ยรายงานบอกว่า Golden Dome เนี่ยถูกจีนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ว่ามีลักษณะเชิงรุก รวมไปถึงรัสเซียเองก็แสดงความเห็นออกโรงร่วมวิจารณ์ด้วย ว่าอาจจะเป็นการยกระดับการแข่งขันด้านอาวุธเพิ่มขึ้นค่ะ พอพูดถึงจีนค่ะว่าจะมีการมาร่วมในเวทีแห่งนี้ด้วยการปรากฏตัวของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมจากจีนหรือไม่ ปรากฏว่ารายงานข่าวก็ออกมาแล้วนะคะว่าพลเรือเอกตงจุนค่ะ รัฐมนตรีกลาโหมจะไม่มาในงานนี้ ซึ่งเขาก็มีการออกมาตามรายงานข่าวนะคะ อ้างเหตุผลว่ามีการปรับเปลี่ยนผู้นำภายในกองทัพค่ะ แม้จะมีการส่งตัวแทนระดับรองเข้ามาร่วมเวทีแทนนะคะ แต่ว่าการไม่ปรากฏตัวครั้งนี้ของพลเรือเอกตงจินเนี่ยก็ถือว่าเป็นการไม่สื่อสารในระดับสูงสุด แล้วก็ถูกตีความว่าเป็นการลดทอนทางการทูตของปักกิ่ง บทวิเคราะห์จาก Money Control เนี่ยมองบอกว่าการไม่เข้าร่วมของพลเรือเอกตงจินในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม ที่ถือว่าเป็นธรรมเนียมว่าต้องมานะคะ อาจจะทำให้ช่องทางการสื่อสารโดยตรง ระหว่างจีนสหรัฐหดแคบลงไป ขณะเดียวกันก็จะเป็นการเปิดพื้นที่ค่ะให้ผู้เล่นคนอื่นๆ อย่างเช่นฝรั่งเศส ญี่ปุ่น แล้วก็กลุ่มประเทศอาเซียน ที่ต้องการลดการพึ่งพามหาอำนาจเดียวอยู่แล้ว ตัวละครเหล่านี้ค่ะจะสามารถเข้ามามีบทบาทในเวทีความมั่นคงของภูมิภาคนี้ได้ แม้ว่าความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจจะเป็นแกนกลางของการประชุมนะคะ แต่ว่าประเทศในอาเซียนโดยเฉพาะกับมาเลเซียค่ะ ที่ปีนี้ก็นั่งเป็นประธานอาเซียนด้วยนะคะ กลับมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุล แต่ว่าอันวาอิบราฮิมเขาจะทำอะไรบ้างใน Shangri-La Dialogue นี้ อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียค่ะ เขาจะกล่าวถ้อยแถลงพิเศษในปีนี้ โดยข้อมูลจากสถาบัน IISS นะคะ คาดว่านายกอันวาค่ะจะเน้นเรื่องโครงสร้างความร่วมมือเพื่อการตอบสนองวิกฤตระดับภูมิภาค แล้วก็จะมีการพูดถึงเรื่องของอาเซียน Centrality หรือว่าความเป็นศูนย์กลางของอาเซียน และสงสารว่าประเทศเล็กในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องไม่ตกเป็นเวทีแข่งขันของมหาอำนาจ หากแต่เป็นผู้กำหนดกติการ่วมกัน ส่วนอีกประเด็นที่ได้รับการผลักดันในปีนี้ก็คือความมั่นคงในโดเมนใหม่ อย่างสงครามไซเบอร์หรือว่า cyber war ระบบสื่อสารใต้น้ำและอวกาศค่ะ ที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีกรอบกติกาสากลที่ชัดเจน เวที Shangri-La ปีนี้ก็อาจจะกลายเป็นที่ตั้งต้นนะคะ เพื่อจะปูทางไปสู่ความร่วมมือระดับพหุภาคี เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งในอนาคตค่ะ Shangri-La Dialogue 2025 ค่ะ อาจจะไม่ได้เป็นเวทีหารือความมั่นคงเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามากไปกว่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นสนามที่สะท้อนจุดยืนยุทธศาสตร์ของประเทศต่างๆ ท่ามกลางภูมิรัฐศาสตร์ที่ไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวของรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ การพูดสุนทรพจน์ครั้งแรกของประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะคะ และการไร้เงาของรัฐมนตรีกลาโหมของจีน ที่อาจส่งสัญญาณที่เป็นเสียงที่เงียบแต่ว่าอาจจะดังมากกว่าถ้อยแถลงใดๆ และอาจจะมีความหมายเชิงยุทธศาสตร์ค่ะ ซึ่งทำให้เวทีแห่งนี้เนี่ยน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งในปีนี้นั่นเองค่ะ